เฮ้ยแกวันนี้กินอะไรมากินวะรอแล้วเนี่ย
ผู้ชายนั้นปะหล่ออ่ะชอบมาก
เออจริงแก
หาเรื่องเนี่ยก็โดนเขากระทืบหรอกถ้าเขาได้ยินอ่ะ
Oh yeah. Come on. Take your time.
เขามองฉัน
โอ๊ยกูเจ็บ
เออเมื่อวานปัดดอกเข้ามาใหม่รู้เรื่องเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรอย่างสวยเลย
โอ้ยขิงพูดอะไรอ่ะนึกถึงบ้อมหน้าเขาว่าหนึ่งนะ
มึงถ้ารู้ว่าเกิดมาผิดเพศนะกูขอไม่เลือกเกิดจะดีกว่าชาติ
จริงไหมมึง ฮะอะไรนะ ใครวะนี่
แต่เรื่องของเราจะยังไงกันต่อ
เขาก็ยังเฉยๆนะแต่ว่าเขากลัวเพื่อนเราอ่ะ
เอาดีนี่มึงสองคนเป็นแฟนกันเหรอวะเยี่ยมโคตรตลกอ่ะ
แล้วมึงจะทำไมอ่ะ
ทำไม
แล้วมึงทำไม
อาจารย์เขาเรียกว่ามาล้อกัน
ทำไมอ่ะ
เอ้ยมึงทำไม
เดี๋ยวเรากันเกิดอะไรขึ้น
ก็มาได้อาจารย์เหยียดเพศ
ทำไมอ่ะมึงเกิดมาผิดเพศ
แล้วมันหนักหัวใครอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นอ่ะพอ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 โอเคทุกคนนั่งลงก่อน ทุกคนน่ะ เกิดมาเพศเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเพศหญิงชาย LGBT หรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกคนทุกชนชั้นเกิดมาเท่าเทียมกัน ไม่มีใครน้อยไปกว่าใคร หรือว่าใหญ่ไปกว่าใคร เข้าใจหรือเปล่า งั้นก็เคลียร์ใจกันนะ อาจารย์มีสอนต่อขอไปสอนก่อน
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยขอโทษด้วย
วันหลังก็อย่าทำอีกนะ
ตีกูเลยนะ